สวัสดีครับนี่คือช่องบักสันบ้านนานะครับผมวันนี้นะครับผม ก็มีปัญหานะครับงัว ครบสี่ห้าชั่วโมงก็ยังไม่ ออกนะครับผมก็จะมาเช็คนะครับ อาการของงัวนะครับจะจกเข้าไปดูว่า มันเป็นอาการยังไงเนาะนี่ต้องจกดูก่อนนะครับผม เพราะมีน้ำแดงน้ำเลือดออกนะผมว่าน่าจะ ผิดปกตินะครับผมในความคิดของผมนะครับผม นี่ครับซองมันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนนั่นก็ได้ครับซอง จบ ย่อ โอ้ ข้างหลังเหรอ ออก ทำไมไม่ออก งาม ข้อขาหลังล่ะ ฮะ ทรงเหมือนข้อขาหลังครับเหมือนเอาขาหลังออกพร้อมกับขาหน้าพร้อมกับหัวนะครับ งาม ไปของมึงวะ เดี๋ยวเช็คใหม่ครับเช็คใหม่ อ๋อข้อกลมครับข้อกลม ถ้าข้อกลม ถ้าข้อกลมแสดงว่า ขาหน้าครับขาหน้า โอเคครับขาหน้าแต่ไม่ออกครับ งอก็ไม่ได้ผิดปกตินี่ทำไมไม่ออกนะ เดี๋ยวผมไปเอาเชือกกันครับ เชือก เชือกครับ สักตัวช่วยดึงนะครับ ระวังด้วยนะครับระวังตีนด้วยนะครับ ระวังตีนตีนมันจะดีดด้วยนะครับ ไม่ใช่เขาไปสุ่มสี่สุ่มห้า โดนดีด ไข่แตกนะครับผม ว้า อืม ลุดมาได้ยังไงวะ ลุดไปแล้ว เราจะไปดึงที่ใหม่ครับที่นี่ดึงไม่ไม่สะดวกครับผม ยอ ยอ ก็ออกแล้วนะครับโอเคแล้วนะครับผมดึงออกตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่ไม่ถึงก็มากหรอกครับพอสมควรนะครับ อ่ะอย่าให้ดูนะครับนี่ นี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่ เพิ่งออกไว้กี้นี่ ครับ หัว หัวใหญ่ นะ ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ ถ้าหายใจได้แปลว่าโอเคละ ไป อ่าอย่านิ่งสิ อย่านิ่งสิ อย่านิ่งสิ ค่ะ โอเคครับนี่ คุณแม่อยู่นะ นี่ครับแม่มัน ครับ เบอร์สองเจ็ด สองเจ็ดสองแปดนะครับ สองเจ็ดสองแปด โหตั้งนานไม่ออกแค่ทีก็ ถ้าทิ้งไว้ก็ทิ้งไว้ก็กลัวตายนะครับ ทิ้งไว้ผมกลัวตายผมก็เลยต้องเอา นี่นะครับเครื่องช่วยดึงนะครับผม ทำคนเดียวนะครับเครื่องช่วยดึงก็ถือว่า โอเคครับเครื่องช่วยดึงตัวนี้ครับโอเคครับ ถ้าบ้านเรามีขายก็น่าจะแพงอยู่ครับนี่ แพงเอาเรื่องอยู่เพราะว่ามันเป็นเหล็กนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับเหล็กไม่ขึ้นสนิมด้วยเหล็กตัวนี้เหล็กเลดนะครับ เกรดดีแข็งเปิ้งครับเหล็กตัวนี้ แน่นอนครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามช่องบักสันบ้านนาด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม ฝากกดติดตามด้วยเด้อ S U N T I นะครับบักสันบ้านนานะครับผมภาษาอังกฤษสันติ นะครับผมภาษาอังกฤษนะครับ S U N T I นะครับผมบักสันบ้านนาครับฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายจ้า รอดจนได้รอดจนได้